อะไรนะ
โอ้ยอยากได้ก็เข้ามาเอาสิ
ฮะ โอ้ อะไรอ่ะ เฮ้ย
พวกเจ้า คงสนุกมากเลยสินะ ในการครอบครอง เหล่านักรบของข้า มนุษย์ไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุค ก็ยังต้องพ่ายแพ้กับความโลภในพลัง สิ่งที่พวกเจ้าครอบครองเรียกกันว่าแหวนนั้น มันคือนักรบของข้า จงครอบครองไปเถิด พลังของนรกหากมี ผู้ครอบครองนักรบของข้า จนถึงห้าตน อยู่ในสถานที่เดียวกัน วิบัตินั้นประตูนรกจะเปิดขึ้นอีกครั้ง จงครอบครองเหล่านักรบของข้าซะ
คุณออกมาได้ไง
ฉันก็ ทำลายโซกมาไงแล้ว
ผมพยายามรีบกลับมาเลย
คุณ แต่งตัวบ้าอะไรของคุณนะ
ผมลงล่างอ่ะ
ฮะ
ลงไปข้างล่างน่ะ
คุณถอดเสื้อผ้าไปเนี่ยนะ
ถอดเสื้อมันร้อนอ่ะ
ถอดเสื้อแต่เหงื่อก็ซกอยู่ดีนะคะ
ผมรีบกลับมาเลยอะลืมไปว่าคุณยังโดนล็อกอยู่
ให้ตายเถอะ ถึงเธอ ซีวีเธอจะออกมาไม่ได้เพราะโซที่คุณลาดน้ำมนต์เอาไว้แต่ ฉันไม่ใช่เธอนะ คุณไปอาบน้ำก่อนเลยเถอะตัวเหม็นชึ่งเลย อ๋อใช่มีคนปลูกฝ้ายไว้ด้วยสิ ให้ตายสิปลูกซะเต็มไร่เลยนะเนี่ย
โอ้คุณระวังนะ เดี๋ยวออกมาจากก่อนก็ได้มันมาม้าไม่รักดี
ค่ะ อือหือ ดูน่าอายนะเวลาที่คุณ เอาโซ่คล้องมือฉันแล้วก็ พาฉันไปไหนมาไหนด้วยนะ กลายเป็นว่าฉันจะกลายเป็นทาสคุณซะงั้น คิดยังไงล่ะคะกับการที่คนดำ ได้เป็นเจ้านายทาสของคนขาวนะ หืม คุณเรียกพวกเขาว่าอะไรนะ
อืม
แต่ คราวนี้ฉันคงได้เรียกคุณว่า
นอน
อืม มันขึ้นยากนะคะ
จับมือผมก็ได้
ฮึบ
ไม่เป็นไรผมล็อก ข้อข้อข้อมือของคุณไว้สอง แต่ถ้าคุณจะหลุดไปไหนก็ มือผมก็ตามไปด้วย
ให้ตายสิ
ผมเอาอีกด้านล็อกข้อมือซ้ายไว้อยู่ เป็นไงป้า
ข้าเจอท่านนะนะ ว่าแต่ท่าน
ป้า
ว่าไงโอ้อ่ะ
อืม
อืม
เป็น
ครับ
ไงบ้าง
สบายดีครับ
อ่า อย่าบอกนะมาหาคุณโอลิเวอร์
เออ
ใช่ไหม
ใครส่งจดหมายมาล่ะเนี่ย
กันแน่นหนา
ป่าเอง
อ๋อค่ะงั้นหนูถือวิสาสะอ่านเลยละกันนะ
แล้วมาหาโอลิเวอร์เหรอเกล
เออเฮเลนบอกว่ามาหามาหาคุณครับ
อ๋อ
ค่ะ แค่ไม่ได้เจอป้าสักพักเลยนะ
จะให้หาคุณโอลิเวอร์ด้วยครับ
จะหาเอาคุณโอลิเวอร์ด้วยใช่ไหมจะได้ส่งจดหมายไปหาเขา
ได้ก็ดีครับ
หนูเพิ่งเจอกับกลุ่มนักรบแล้วก็ พวกคุณอินควิซิเตอร์เขาอยู่กันกลางวาเลนไทน์นะ
อ้าว
อ่า
แล้วทำไมเขาไปโผล่วาเลนไทน์แจ้งว่าสตรอเบอรี่ไม่ใช่เหรอ
ก็กำลัง
อาจ
น่าจะ
ไปน่ะ
จะระหว่างทางไง
น่าจะกำลังไปค่ะ
กำลังไป
เหมือนเขากำลังนัดแท้แผนกันอยู่กลายเป็น
มันไกลนะแอสเตอร์กว่าจะไปถึงนะ
มาเห็นหนูถูกเกลล่ามโซ่ไว้อยู่เขาเลยถามกันหมดเลยนะ
เออสักครู่นะ
ถามกันพร้อมกันด้วยว่าล่ามโซ่นางไว้ทำไมกัน ก็นะปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ หนูอาจจะบอกเขาไปก็ได้ว่า ถูกเขาจับเป็นทาสนะ
เดี๋ยวป่าส่งจดหมายหาคุณโอลิเวอร์สักครู่นะ
แล้วกันนะ
โอ้ขอบคุณท่านหญิง
อืม
อาการเป็นไงบ้าง
ท่านชอบเรื่องอะไรเนี่ย
ก็ อืมจะเรียกว่าน่ากังวลนะคะ
ยี่สิบสองน่ะ
ทุกครั้งที่มีพระจันทร์สีเลือดออก
ใช่
เลขคู่ที่เป็นเลข
มัน รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะป้า
โอ้
ครับคุกเข้าไปนอนได้ใช่ไหมครับ
อะไรนะ
เอ่อ
คุกเข้าไปนอนได้ใช่ไหมครับ
ได้ ได้
อ๋อโอเคครับ
ท่าน ท่านถือของเยอะเกินไปหรือเปล่า
จะไปอยู่ในนั้นไหม
โอ้สักครู่หนึ่ง
แล้วก็ดีเหมือนกันค่ะ
เที่ยงเที่ยงคืนแล้วอะ
อุ้มมาเลย
คงต้อง
เล็กเสียฝากเอาเบียร์ไปที่เอ่อคุกให้หน่อย
คุกเหรอ
เออ
ได้
เออ
เจ้านะไปเลยก็ได้
ป้าไปเลยก็ได้น่ะ
เออ
โอเคโอเคดูตรงนี้ก็ได้
เออ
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 วิ่งเกลวิ่งวิ่ง
วิ่งอยู่ครับวิ่งอยู่
เออ
ห้องไหนก็ได้
เออ
เข้าไม่ได้ครับป้า
เออ
ไม่ไงห้องนั้นว่าง
เออ
เกลออกมา
เอาไม่ได้ครับป้าโซ่ผมติดอยู่กับทาง
ปลดออกสิคุณ
กุญแจหล่นไป
เร็ว
เออ
แล้ว
ปลด
อยู่ในนั้นใช่ไหม
เออ
โอเค
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดซิวี่ทำร้ายเจ้าล่ะ
ไม่เป็นไรครับผมมีวิธีจัดการอยู่
แน่ใจนะ
ครับ
กุญแจหายได้ไงแล้วทีนี้จะปลดจะปล่อยยังไงนะ
ผมมีวิธีอยู่ครับป้า
โอเค
แต่อาจต้องใช้ความรุนแรง กับโซ่
เออโอเค ที่ป้าล็อกแล้วออกไม่ได้นะ
ครับ
เดี๋ยวยังไงจะให้ป้าอยู่ดูด้วยไหมหรือว่า อยู่ดูดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
โอโอเคครับ
ถ้ามีอะไรป้าจะ ถ้าต้องยิงป้าก็จะยิงนะ
ครับ
เฮเลน ป้าไมาอยากยิงเจ้านะ เพราะฉะนั้นประคองสติให้ดี
พยายามนะคะมัน มีแต่เสียงของเธอนะ
ใจเย็นนะคุณ ตั้งสติก่อนนะคุณตั้งสติก่อนนะ ใจเย็นนะ
อ่า เฮ้ย เฮ้ย
เย็นก่อนนะคุณ ตั้งสติก่อนนะ นี่อย่ามึงดึง
เฮ้ย จะเอาอีกไหม
เออเกิดอะไรขึ้นนะโอ้แย่แล้ว
โอ้
อืม
อืมดีละ
เออ
ท่านป้ามันเกิดอะไรขึ้นตอนฉันไม่อยู่โอ้ นี่นะ ตอนที่ฉันไม่อยู่เวลานานนานค่อนข้างนาน เกิดอะไรขึ้นนะท่าน
เออมันมีเรื่องเอ่อ แหวน ปีศาจ แหวนปีศาจมันเกิดมาจากมีคนไปเปิดประตูนรกที่วาเลนไทน์
อ๋อ
ใช่มีคนไปเปิดประตูนรกที่วาเลนไทน์แล้วก็
อ๋อวันนั้นฉันอยู่ทันน่ะ
ทันใช่ไหมนั่นแหละมันมีหลังจากนั้นมันมีแหวนปีศาจหลุดออกมา
ใช่ใช่
แล้วก็มีคนไป ครอบครองมันได้
เปิดประตูให้ผมด้วย
แต่เฮเลนเนี่ยพูดได้ค่ะ
ปีศาจ
ปีศาจจากนรก
ปีศาจจากนรก
ใช่
น่าคิดถึง
คิดถึง
<laughs>
เอาล่ะคุณเอเลน
ค่อนข้างน่ารักน่ะ
เหรอฮะ
แต่ตัวน้อย
ปล่อยหัวให้สบายปล่อยหัวให้มันโล่งๆเข้าไว้
อืมค่ะ
ให้ซิลวี่มาคุยกับผม
อืม
จะดีแล้ว
โอ้
ปล่อยตัวปล่อยกายปล่อยใจ
ภาพจำเดิมๆมันวนกลับมาก็แอบตรงเนี้ย
ครั้ง ครั้งนี้ไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธ ใช้เพียงแค่ลูกโม่ของผมก็บอกเดียวเท่านั้นมีการสยบเธอ แน่นอนเราไม่ถึงตาย
เดี๋ยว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 
แน่นอนเราไม่ถึงตายคุณเกล
ใจเย็นเกล
ชายตาบอด กับพวกมนุษย์ผู้ต้อยต่ำโซ่แค่นี้ตึงข้าไว้ไม่อยู่หรอก
ๆโอ้
ชายตาบอดละ
ดูเป็นปีศาจที่ค่อนข้างเหิมเกริมเลยทีเดียวนะ
ดูเหมือนว่า
เย่อหยิ่ง
สร้อยหรือแม้แต่ไม้กางเขน ที่เป็น ผู้จะเอาพลังของเจ้ามาอยู่ แต่ว่า ถ้าสิ่งสิ่งของนั้นฝังไปอยู่ในบนร่างกายของมนุษย์ผู้หญิงท่านนี้หรือคุณเฮเลน พลังศักดิ์สิทธิ์ จะกระจายไปรอบตัวของนาง จะทำให้เจ้าถูกกักขังจนกว่าสัญลักษณ์นั้นจะหาย
อ๋อชาชาชาดูเหมือนเขากำลังขับไล่ปีศาจอะไรแบบ
บอกผมทีว่าเขาไม่เอาแบบไอแอเลสเตอร์
อืมแบบนั้นแหละ
นิ่งไว้เกล
เดี๋ยวสิเจ้าชาย
ไม่เอาได้ไหม
น่าสนใจจัง
ตาบอด
เก
ถ้าเจ้าทำแบบนั้น
เลย
ล
แล้วก็
ไม่เอาได้ไหม
ลอล่า
จะให้ป้าขังเจ้าไหม
คุณลอล่าถอดเสื้อคุณเฮเลนออก
แกวเหลือแกอีกคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
โอ้
ไอเวท
เอาเขาออกมาถอดเสื้อเขาออก
เหมือนว่าการที่เรามาที่คุกนี้จะได้
ให้เขาออกมาเถอะคะ
เราควรออกไปไหม
ชาชา
ให้ออกมาอยู่ใน
ใช่แล้วได้ดูอะไร
วงของทรายของผมอย่าให้ออกไปมากกว่านี้
น่าสนใจน่าสนใจ
แอสเตอร์ออกไปก่อน
อ่ะโอเคครับ
ไม่เอาแบบนั้นได้ไหม
เกลอยู่เฉยๆยกมือขึ้น
อย่ามาแตะฉันนะเจ้ามนุษย์ผู้ต้อยต่ำ
เงียบซะ
ยกมือขึ้น
อุ้ย
เพื่อความปลอดภัย ว่าคุณจะไม่ทำอะไรงูๆ
อยู่นิ่ง
เจ้าทำแบบนี้
เงียบไป
เอาตัวนางมาไว้และให้นางนั่งลงที่วงรอบของทรายของ
เรื่องนี้เป็น การ
ป้าดอร่า
เกลือผม
ไม่คิดว่า
ประตูนรกที่ตอนใต้จะไม่มี
เรา
เอเลนเอ้ย
วันปิดลงเจ้าชาย
เบียร์แค
เกล
ตาบอด่เอ้ย
ไม่กี่จิบนางก็โอ้คลุ้มคลั่งขนาดนี้
เกล
น่าสนใจ
หุบปาก แล้วอยู่เงียบๆนิ่งๆ ถ้าจะช่วยเฮเลนแกต้องนิ่ง ไว้ใจ หยุด
แล้วค่อยถามพวกข้าทีหลังเรื่องบ้างหรือเปล่า
ศรัทธาหน่อยเกล
อืมข้าก็รู้เป็นบางท่านบาง
ข้าเป็นเพียงคนเดียวที่ปิดประตูนรกนั้นได้ เจ้าคงจะให้ข้าปิดมันมากหรอสิ
รู้ไหมซิวี่ เจ้าเคยสงสัยไหมหรือคนในนี้เคยสงสัยไหมทำไมพระเจ้าถึงไม่ลงมาช่วยเหลือ เพราะว่า พระเจ้าให้อำนาจข้าตัดสินใจ
โอ้ ดูอิน เออ ใหญ่โต คนนั้นพูดสิ
ราฟูฮูราอินนาบาตินรีราเคอินดู
เกล เกล สติเกล
ซังเตมิไค อิสจูเรเยซูคริสตังเต
ถ้าแกมีสติ และศรัทธาด้วย
อารีเมอันอาอาเมน ในนามของมือขวาของพระผู้เป็นเจ้า ข้าขอสลักไม้กางเขนลงบนตัวนางเพื่อยับยั้งอำนาจชั่วร้ายต่างๆที่จะครอบครองจิตใจของนาง อาเมน เตรียมใจไว้ดีๆซิวี
นางจะปลอดภัยหรือเปล่า
ฝากทำแผลให้นางหน่อย
เฮ้ย
โอ้
เออ
คุณแก้ว
เออเช้า
หัตถ์ ของพระผู้เป็นเจ้า
ถอยถอยออกมาจากตรงนั้นก่อนถอยออกมาจากเกียวกัน
เดี๋ยวฉันอุ้มเขา
อืมอืมอืม แสบจังเลยนะ มันเริ่มเย็นขึ้นแล้วฮะ
อ่ะเดี๋ยวก็ดีขึ้น ป้าปิดแผลให้นะ
ค่ะ อืม
ผลของกางเขน ที่ข้าสลักไว้ ถ้าไม่เอามีดเฉือนออก มนต์มันก็จะอยู่ต่อไปเรื่อยๆ
อืม
ถ้า มีบางอาจ ตัดมันออก ผลก็จะถูกคลายออกซีวีก็จะกลับออกมาได้อีก
อืม ค่ะ ฉันคงไม่มีทางทำแบบนั้นหรอกค่ะ คุณขอบคุณนะคะคุณโอลิเวอร์
แต่เรื่องของกฎหมาย มันช่วยไม่ได้
ค่ะ
ผมช่วยได้เท่านี้ ช่วยผนึกพลังของเธอไว้ ไม่ให้เธอออกมาอาละวาด
ดีแล้วล่ะค่ะ
ส่วนคุณเกล คงต้องขังเขาไว้
อืม
จนกว่าเขาจะตื่น
อืมอืม
ไปนั่งไปนั่ง
พยายามอย่าเข้าใกล้แหวน
ค่ะ ค่ะ
พยายามอย่าเข้าใกล้สิ่งชั่วร้าย ไม่อย่างนั้น ที่ผมทำมาทั้งหมดก็จะไม่มีผลเลย
ขอบคุณมากนะคะคุณโอลิเวอร์
เป็นไร
อืม
แน่นอนถ้าเธอสวมแหวนอีกครั้งมนต์ก็จะถูก ทำลายมันไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้น
เข้าใจไหมเฮเลน
เข้าใจค่ะหนู
อย่าเลือกที่จะใช้มัน
ค่ะหนูไม่มีทางใช้มันอยู่แล้วล่ะ
อืม จะหรือว่าจะนอนเดี๋ยวป่าเปิดห้องห้องนึงให้
ค่ะ นอนนอนนอนพักดีกว่าค่ะ
มามามาห้องนี้มา
เออ แสบหลังไปหมดเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ยแสบแสบมากเลย
นอนคว่ำสิ
อาย
เปลี่ยนไปนอนคว่ำ
อ่า เอายาแก้ปวดให้
อืม ค่ะ อืมเออ
หน่อยนะ
เดี๋ยวผมไปส่งจดหมายให้เจ้าเจียก่อนมันจะได้ไม่เป็นห่วง
ค่ะค่ะ อืม
คืนแค่หนึ่งอึกก็พอนะ
ค่ะ อืมอืม
กลับมาพอละ
ขม มากเลยนะ อ่า
แล้วมันก็จะช่วยค่อยๆบรรเทาอาการปวดให้ปวดแสบอะไรพวกนี้ ส่วนสมุนไพรก็พอเอาไว้อย่างนั้นก่อน เดี๋ยวแผลมันก็จะดีขึ้น
อ่า รสชาติมันแย่ยิ่งกว่าเบียร์อีกนะคะ
ถ้ามันแน่นอนอยู่แล้วนะ
อ่า
นอนพักแต่ประเด็นเนี่ย
เขา
ไม่รู้เกลต้องสะกดด้วยหรือเปล่าเนี่ย
หนูแกงว่านะคงน่าจะต้องสะกดด้วยนะ
อืม
ถ้าเขาอยู่กับหนูตลอดเวลา อาจจะเป็นชนวนทำให้ซูวี่กลับมาก็ได้
อืม ลองนั่งลงแล้วเขาว่าไงบ้าง
กลายเป็นถอดเสื้อทำงานทุกวันเลย ตัวเหม็นมากด้วยแหละค่ะ
แสดงว่าเขาเองก็อยากให้เจ้า มองแต่เขาอะนะ
อืมหนูต้องไล่เขาไปอาบน้ำทุกวันเลยนะ กลับมาบ้านก็ถอดเสื้อเหงื่อซกเลย
อืม นี่แล้วอาบน้ำบ่อยๆไปสะอาดสะอาด
เออ
ป่าไปบอกคุณโอลิเวอร์สักครู่คุณ
ไหนคุณเกล
ค่ะเขาก็อยู่นี่นะ
เกลเขาหมอกอะ
อ๋อ
มา ดีแล้วนะคะที่ดื่มมาก่อน แต่
อันนี้
มันก็ยังรู้สึกแสบอยู่ดีนี่
อืมแต่ป่าเอายาให้
ค่ มันจะไม่โดสไหมเอ่อ โอเวอร์โดสใช่ไหม
ไม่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 ตัวอันนี้ยาทายาทา
คะ อ๋อ เมื่อวานก่อนหนูช่วย รักษาผู้ชายคนหนึ่งไปด้วยค่ะ เขาถูกหมาป่าข่วนที่หน้าท้อง แผลไม่ค่อยลึกมากเท่าไหร่ อืม
อืม
กระปุกแบบนั้นมันจะแกะออกยากไหมนะคะ
เขาเป็นไงบ้าง นิดหนึ่งก็ได้แต่ใช้ช้อนงัดงัดก็ได้อยู่
อืม หนูเคยงัดจนปวดเล็บไปหมดเลย เลยไม่ค่อยชอบเก็บใส่กระปุกแบบนั้นแต่ พอไม่ใส่กระปุกแบบนั้นมันก็เสื่อมไวมากเลยแต่เฉพาะใส่กล่องไม้เนี่ยกลายเป็น น้ำไปเลยนะคะ
<laughs> แต่อย่าไปวางไว้ไกลๆไฟแล้วกันนะอากาศเย็นๆนี่มันก็คงไม่ทำให้มันละลายอะไรมาก
ค่ะ
ก็เอายานี้มันจะเป็นสทำมาจากสมุนไพรนะมันจะช่วยเรื่องแผลรอยไหม้อะไรพวกนี้ได้ ทาบาง
ค่ะ อย่างน้อยก็ไม่มีใครเห็นแผ่นหลังหนูนอกจากป้าแล้วก็เออ <laughs>
ๆอืม
ลองดูถอดเสื้อ
อากาศะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
หนังลงหนังลง
ข้าขอ ติดตามประทับ ลงร่างของเกลอาเบโด
โอ
เพื่อส้ยบ ปีศาจร้ายที่จะเข้ามามุ่งทำลาย กัดฟันไว้คุณเกล
โอ้โห โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้
ฝากดูแผลเขาด้วย ดูว่าลูกกางเกงชัดหรือเปล่า ถ้าไม่ชัดก็ต้องสักที่ซ้ำเดิมนะคุณเกล
นั่งลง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 
แค่มดกัดเองหืม คุณร้องโวยวายยังกับ ยังกับผู้หญิงเลยนะ อยู่ต่อหน้านักรบทั้งสองด้วยนะ จ่ายเขาได้นะคุณ
ทำงานอยู่ที่เคาน์เตอร์น่ะช่วงนี้แบบว่า
ชัดไหม <coughs> ชัดแจ๋วไหมคุณโลละ
คนมาติดต่อทำธุรกิจ
ชัดเลยค่ะ
อ๋อนึกว่าไม่ชัดจะได้
สวยงามมาก
จะได้สลักใหม่
ขอแบบ
ต้องหนัก
อุ๊ยหมดตัวเราช้างเลยอะ
พวกเจ้ากำลังทำอะไรกัน
เป็นการประทับตานะ
เจ็บ
ก็ artifact มันก็คือ
ประทับตา
จะ ไปอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวเก็บเอาดินปืนที่มันติดตรงเสื้อเอา ไม่งั้นไปโดนอะไรที่มันเสียดสีมันจะระเบิดขึ้นมา
โอเค
แผลแผลที่หลังอย่าโดนน้ำนะ
พยายาม
ครับ
อืม
ค่อยๆลูบๆลูบๆเอา
ก็เนี่ยป้าเอากระปุกยาให้เจ้าเฮเลนละก็สลับกันทา
อธิบายยาก
ค่ะ
มันปลอมตัวกันได้ง่าย
อืมอืมเชิญเชิญเชิญกลับดีๆนะ
อ่า
ว่าแกไปพักที่แบ็คก่อนเถอะเดี๋ยวฉันกลับบ้านแล้ว
รู้เฮนรี่แล้วแหละ
อ๋อ
ไม่มี
ไปสงบสติอารมณ์
ไปไหน ขนของที่วาเลนไทน์มาที่นี่แหละไม่มีอะไรแจ็คสันคอยคุ้มกัน
โอ้
โอ้ ผมผมผมขอโทษนะคุณโอลิเวอร์
คุณทำบ้าแล้วคุณอยากติดคุกเหรอ
กัน
ขอโทษนะ
ถ้ามีอะไรมา
ตายเถอะนี่แกจงใจซ้ำแผลที่หลังของพวกเขาใช่ไหมเนี่ย
ไม่อะ พวกเขาทนได้อยู่แล้วอ่ะใช่ไหม
ก็มาได้เพื่อที่มีเงินให้กัน